สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอแนะนำตัวเหมือนเดิมนะคะ ชื่อนางสาวศศิประภายางงาม ชื่อเล่นชื่อเอ๋ค่ะ น้องเอ๋อายุ 34 ปีนะคะ เป็นแม่ค้าขายกระเป๋าหนังนะคะ ในร้านของน้องเอ๋ก็จะมีหนังหลากหลายชนิดให้พี่ๆได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะคะ มีหนังปลากระเบนแท้ มีหนังจระเข้แท้ หนังงูแท้ แล้วก็หนังวัวแท้นะคะ เป็นหนังแท้ทุกชนิด และเป็นงานคุณภาพระดับส่งออก และที่สำคัญ น้องเอ๋ขายให้ในราคาที่ถูกมาก มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ถ้าพี่ๆสนใจอยากจะสั่งซื้อสินค้าในร้านของน้องเอ๋นะคะ พี่ๆแคปภาพแล้วทัก inbox มาเลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้พี่ๆโทรหาน้องเอ๋นะคะเมมเบอร์น้องเอ๋ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลย ถ้าน้องเอ๋ตัดสายทิ้งหรือว่าไม่ได้รับสายแสดงว่าน้องเอ๋อาจจะไลฟ์สดอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องเอ๋จะโทรกลับนะคะ พี่ๆขาสามารถฝากข้อความทิ้งไว้ได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าหนังปลากระเบน ตัวนี้เป็นรุ่นซิปคู่คล้องแขนแบบมีสายสะพาย และผลิตจากปลากระเบนตัวใหญ่ ซิปคู่ปลาเต็มนะคะสวยเม็ดใหญ่พรีเมียมสุดๆเลยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันที่สีน้ำเงินก่อนก็แล้วกันนะคะพี่ๆค่ะน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคา ใบนี้ขนาดความกว้างอยู่ที่ 7.5 นิ้ว สูง 4.5 นิ้ว ความหนาอยู่ที่ 1.5 นิ้ว ปกติขายใบละ 1,900 บาทนะคะ วันนี้นำมาจัดให้ในราคาพิเศษ 1,750 บาทเท่านั้น นี่เป็นราคาที่ถูกมาก มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม และมีของแถมสวยๆ แถมให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิม พี่ๆ โอ้โหสะพายก็สวย คล้องแขนก็สวย เชิญรับชมสีน้ำเงินเป็นสีแรกเลยนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับสีน้ำเงินขอแนะนำ ท่านที่เกิดวันจันทร์พฤหัสเสาร์ถูกโฉลกมาก ใช้แล้วไม่ใช่แค่สวย แต่ปังด้วยนะคะ พี่ๆขาสีสวยงามมากนะคะ นี่เลยโอ้โหเม็ดปลาใหญ่สวยอลังการดูด้านในเลยนะคะ พี่ๆขา สำหรับรุ่นนี้นะคะสำหรับกระเป๋าซิปคู่ปลาเต็มรุ่นนี้น้องเอ๋ไม่ได้ขายมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะคะ พี่ๆขาผลิตมาทุกรอบหมดทุกรอบ และยิ่งเป็นงานพรีเมียมปลาตัวใหญ่ขนาดนี้ ปีหนึ่งก็ผลิต ประมาณ 1-2 รอบแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบหายากมาก สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปชมสีต่อไปกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะสีต่อไปคือสีดำนะคะ พี่ๆดูเม็ดปลาใกล้ๆเลย 1,750 บาท ใช้ปลาตัวใหญ่ใหญ่แบบหายากยังไงคือปลากระเบน 1,000 ตัวเนี่ยค่ะพี่ๆจะมีไซส์ที่สามารถผลิตรุ่นนี้ได้เนี่ยเต็มที่ก็ไม่เกิน 100 ตัวนะคะปีหนึ่งเนี่ยน้องเอ๋ผลิตไม่เกิน 1-2 รอบ รอบหนึ่งเนี่ยแต่ละสีมีไม่เกิน 5 ใบจำนวนมีน้อยมากกว่าจะได้ของมาพี่ๆนานเหลือเกิน เทียบกับวัตถุดิบอย่างอื่นแล้วโอ้ยยากกว่าหลายร้อยเท่านะคะ ถ้าจัดอยู่ในหมวดหมู่ของกระเป๋าหนังนะคะพี่ๆคะคือถ้าเทียบกับกระเป๋าอย่างอื่นยังไง เครื่องหนังก็ยากอยู่แล้ว แต่ถ้าจัดเครื่องหนังกับเครื่องหนังเนี่ยในบรรดาหนังทุกชนิดนะคะ หนังปลากระเบนเนี่ยเป็นหนังที่ใช้ระยะเวลาในการผลิตนานที่สุด แล้วก็เป็นหนังที่ผลิตยากที่สุดนะคะ กว่าจะได้มาแต่ละรุ่นสีดำสวยมาก สีดำนะคะ จันทร์พุธเสาร์อาทิตย์ใช้เลยปังมากค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ เดี๋ยวน้องเอ๋ให้ชมสีต่อไปเลยนะคะ สีต่อไปค่ะ สีม่วง พี่ๆขาน้องเอ๋ผลิตออกมาให้พี่ๆได้เลือกซื้อเลือกใช้กันหลายสีนะคะ แล้วน้องเอ๋ก็ ให้ความสำคัญกับเรื่องของพลังงาน น้องเอ๋จะพูดเป็นประจำเลย แสงสีเสียงเป็นเรื่องของพลังงาน ที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ คนต้นไม้สัตว์ล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยพลังงานจากแสงสีเสียง และเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ไม่มีใครทำลายได้ เพราะฉะนั้นการเลือกสีให้ถูกกับเราไม่ใช่แค่สวย แต่จะทำให้ปังมากนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้เป็นสถิติทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่กับความเชื่อ ส่วนเรื่องความเชื่อเนี่ยหลาย ๆ ท่านที่เขาเชื่อเรื่องการใช้สีตรงนั้นก็ไม่มีปัญหาพี่ๆใครเชื่อชอบแบบไหนใช้แบบนั้นเลย แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อแต่มันเป็นเรื่องของพลังงานนะคะพี่ๆค่ะ ซึ่งมันมีผลมันมีแรงดึงดูดนะคะ มาต่อกันที่สีม่วง สีม่วงนี่วันจันทร์ วันอังคาร วันเสาร์ใช้เลยปังแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ หรือพี่ๆที่ชื่นชอบ หรือพี่ๆที่เป็นนักสะสมนะคะ ก็สามารถเลือกใช้สีได้ทุกสีเลย แต่ว่าเน้นไปที่สีพลังงานของเราจะดีนะคะ จะสะสมได้ทุกสะสมทุกสีก็ดีเหมือนกัน สีม่วงพี่ๆขาสวยงามมาก แล้วราคาคือแบบถูกมาก 1,750 บาทเท่านั้น จริงๆ สินค้าพวกนี้นะคะ พี่ๆขาอยู่บนห้างนะ ถ้าเป็นงานแบบนี้ปลากระเบนไซส์ใหญ่แบบนี้ไม่ต่ำกว่า 3-4 พันบาทนะคะ ถ้าอยู่ต่างประเทศอยู่ที่หลักหมื่นขึ้นแน่นอนน้องเอ๋ขาย 1,750 บาท เป็นราคาที่ถูกมาก ซับในนะคะ จะเป็นซับหนังผสมกับผ้าร่มนะคะ พี่ๆขาบริเวณช่องเสียบบัตรเนี่ยจะเป็นหนังวัวแท้ ซึ่งเวลาพี่ๆใช้งานเนี่ย คือพี่ๆจะไม่มีปัญหาเรื่องของการฉีกขาดเลย เพราะว่าหนังวัวตรงนี้นะคะ มันมีความแข็งแรงมาก แล้วมันมีต้นทุนที่สูงมากนะคะ ทนทานต่อการใช้งานนานเป็น 10 ปี เอ๊ะ สีดำเจ๊โชว์ไปแล้วค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปค่ะ สีแดงเข้ม สวยมาก ฉ่ำมาก สวยทุกสีเลย รุ่นนี้พี่ๆจะถือเป็นกระเป๋าคลัชนะคะ พี่ๆจะใช้งานเป็น กระเป๋าคล้องแขน พี่ๆจะใช้งานเป็นสายสะพายนะคะ เรามีสายสะพายให้ทุกใบนะคะอ่ะเชิญชมเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับสีแดงเข้ม นี่เลยพี่ๆดูสำหรับสีแดงนะคะตระกูลสีแดงเนี่ยน้องเอ๋มีให้พี่ๆชม2เฉดสีด้วยกันคือสีแดงเข้มและสีแดงสดนะคะ สำหรับเฉดสีแดงนี่นะคะพี่ๆขาวันอังคารปังมากเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะวันพฤหัสบดีเสริมการเงินค่ะวันอาทิตย์เสริมการเงินและเสริมสุขภาพนะคะสีแดงสดและสีแดงเข้มสวยทั้งคู่สวยทั้งคู่น่าใช้ทั้งคู่เลยนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น้องเอ๋อยากจะแนะนำนะคะสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้นะคะพี่ๆขาขนาดกว้าง 7.5 นิ้วสูง 4.5 นิ้วหนา 1.5 นิ้วรุ่นนี้เหมาะที่จะใส่เงินสดเยอะๆใส่บัตรนะคะสัก 20 ใบนะคะใส่เงินเหรียญใส่โทรศัพท์มือถือนะคะสวยๆเก๋ๆเลิศๆเราไม่ต้องใช้เคสมือถือเลยนะคะใช้ตัวนี้แทนเคสมือถือเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้เลยสะดวกสบายสวยงามด้วยเหมาะสำหรับทุกท่านที่มีมือถือเลยเหมาะกับสาวๆยุคนี้สมัยนี้เลยค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีส้ม สุดยอดมากสีส้มสวยงามมากจริงๆแล้วเนี่ย ปลากระเบนเนี่ยพี่ๆขาไม่ใช่แค่ความสวยงามไม่ใช่แค่ความแข็งแรงทนทานนะคะแต่พูดถึงเรื่องความปังเนี่ยหนังปลากระเบนเนี่ยเป็นหนังที่มีความโดดเด่นเรื่องความเป็นสิริมงคลด้านการเงินนะคะถ้าพี่ๆเห็นตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยผู้ใหญ่คนโบราณเนี่ยจะแนะนำให้ใช้หนังปลากระเบนเลยนะ เพื่อช่วยเรียกเงินเรียกทองซึ่งข้อมูลเนี่ยมีมาก่อนที่น้องเอ๋จะเกิดนะคะพี่ๆขาเป็นอีกข้อมูลหนึ่งอีกด้านหนึ่งของหนังนะคะซึ่งบอกเลยว่าใครได้ลองใช้ ก็ชอบตัวน้องเอ๋เองเนี่ยใช้หนังปลากระเบนเป็นชนิดแรกถามว่าเปลี่ยนไหม <laughs> บอกเลยว่าเปลี่ยนมากนะคะขอแค่พี่ๆชอบรับรองได้นะคะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตมาก่อนนะคะแล้วเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยงามและเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ามหัศจรรย์ตัวปลากระเบนเนี่ยอยู่ในทะเลน้ำลึกซึ่งเป็นสัตว์ที่มีความแข็งแรงทนทานต่อแรงกดดันได้ดีนะคะอยู่ในน้ำลึกหายากไม่ได้หาได้ง่ายๆด้วยสีส้มนะคะสีส้มอังคารพุธพฤหัสศุกร์ถูกโฉลกมากใช้แล้วปังแน่นอนนะคะอ่ะดูค่ะพี่ๆค่ะสีส้มสวยโดดเด่นเงางามอลังการเม็ดปลาสวยใหญ่โตมโหฬารอลังการมากนะคะ ให้ดูด้านในค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจทักมาเลยนะคะน้องเอ๋ยังตอบคำถามเหมือนเดิมตลอด6ปีตลอด6ปีมานี้นะคะคือยังรับใช้พี่ๆเหมือนเดิมนะคะอ่ะสีส้มสวยงามมากเลยค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปนะคะน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมสีเบจโกนะคะตัวนี้จะเป็นสีครีมผสมกับสีทองก็จะมีความเรียบหรูมีความละมุนมีความโดดเด่นนะคะให้พี่ๆชมความสวยงามใกล้ๆเลยนะคะเน้นย้ำที่วัตถุดิบนะคะพี่ๆขาวัตถุดิบตัวเนี้ยมันเป็นแบบปลากระเบนตัวใหญ่เวอร์วังอลังการมากตระกูลสีทองเนี่ยพี่ๆเป็นตระกูลสีมหามงคลที่สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสีพวกนี้ได้รับความนิยมให้ใช้ในงานมงคลนะคะ งานรื่นเริงที่ร่วมแสดงความยินดีเป็นสีที่ถ้าพี่ๆจะถือออกงานมงคลงานบุญงานบวชงานแต่งงานที่ ต้องแสดงความเป็นมงคล ชื่นชมและยินดีเนี่ยสีนี้จะเป็นสีที่สวยงามนะคะแล้วก็ โดดเด่นมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นสีที่นิยมใช้ในงานมงคลมากนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีเขียวสด น่ารักมาก 1,750 บาทไม่แพงนะคะพี่ๆขาหนังแท้นะคะแข็งแรงปลากระเบนนี่เป็นหนังที่มีความแข็งแรงทนทานที่สุดเป็นอีกหนึ่งชนิดที่น้องเอ๋อยากจะให้พี่ๆได้ลองใช้งานนะคะหนังทุกชนิดที่น้องเอ๋ขายเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความสวยกันคนละแบบและนี่คืออีกหนึ่งชนิดที่อยากให้ลองเพราะว่ามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัวมากคือผิวหนังของเขาจะเป็นเม็ดเล็กๆกลายเป็นไข่มุกซึ่งมันสวยงามและมันน่าหลงไหลนะคะพี่ๆขาของพวกนี้มีมาอย่างยาวนานตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะพี่ๆขาซึ่งไม่ใช่แค่ในไทยนะในจีนในญี่ปุ่นเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ย ขุนนางราชวงศ์นะคะ หรือว่าแม่ทัพเนี่ยนิยมทำเป็นด้ามจับ ซามูไรด้ามจับดาบหรือแม้แต่กระทั่งเสื้อเกราะเพราะว่าตัวเนี้ย มีดกรีดไม่เข้าไฟเผาไม่ไหม้คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำเอากระเบนมาทำเสื้อเกราะทั้งตัวนะคะเขาจะเอาทำปิดไว้เฉพาะบริเวณหัวใจนะคะกันมีดแทงทะลุหัวใจอันนี้คือความน่ามหัศจรรย์ที่คนสมัยก่อนเนี่ยใช้กันมาอย่างยาวนานและสินค้าพวกนี้ไม่เคยล้าสมัยสินค้าพวกนี้ไม่เคยล้าสมัยอยู่ยงคงกระพันมากๆและราคาก็ไม่เคยตกตั้งแต่อดีตในอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นที่นิยมนะคะและคนที่ใช้ส่วนมาก เป็นคนที่ ทรงอิทธิพลและร่ำรวยในอดีตนะคะพี่ๆคะปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน น้องเอ๋เห็น น้องเอ๋ก็เป็นผู้หญิงธรรมดาเหมือนกันแต่ว่าพอได้ลองใช้พอได้ขายแล้ว ต้องบอกเลยว่าเราเปลี่ยนไปเพราะอาจจะเป็นเพราะเราชอบด้วยนะคะพี่ๆคะคือ น้องเอ๋อยากให้พี่ชอบก่อนแล้วพี่ๆจะเห็นเลยว่าปลากระเบนเนี่ยน่ามหัศจรรย์ใจมากๆจะเห็นเลยว่าในรายการทีวีหลายๆรายการพี่ๆลองหาค้นหาดูได้เลยนะหมอดูดังๆค่าโตเป็นล้านๆเนี่ยก็แนะนำให้เซเลบดาราเนี่ยพกปลากระเบนติดตัวไว้อาจจะเป็นกำไลอันนึงเป็นแสนๆนะพกติดตัวไว้เพื่อดึงดูดโชคลาภเงินทองนะคะพี่ๆขาหนังปลากระเบนเนี่ยเป็นหนังที่มีความเป็นสิริมงคลแล้วก็เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ดูสีต่อไปนะคะสีชมพูสีบางสีลืมแจ้งวันเกิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆอยากทราบว่าเกิดวันนี้วันนี้ถูกโฉลกกับสีไหนก็สามารถถามใน inbox ได้เลยนะคะสีชมพูบานเย็นวันอังคารวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ถูกโฉลกมากนะคะดูด้านในได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะพี่ๆขาจริงๆนะคนที่เขาเชื่อนี่เขาก็ปังกันเลยนะจ๊ะนี่เลยสวยปังอลังการมากสีชมพูนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปเลยค่ะ สีต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมสีพิเศษนะคะสีพิเศษนี่ก็จะมีต้นทุนในการผลิตที่สูงนะคะทั้งหนังวัวแล้วก็หนังปลากระเบนสีพิเศษจะทำค่อนข้างยากนะคะสำหรับสีพิเศษนี่ราคาจะอยู่ที่ 1,900 บาทไม่แพง ของแท้ ไม่แพง สินค้าที่แข็งแรงทนทาน ใช้ระยะเวลาในการผลิตนาน ราคานี้ไม่แพงเลยนะคะ สีทองคำ 1,900 บาทค่ะพี่ๆค่ะ สวยอลังการมากเม็ดปลาใหญ่ โอ้โห พี่ๆ สวยทุกสีจริงๆนะ เห็นไหมคะ สวยทุกสีจริงๆ อลังการมากเลย เม็ดปลาใหญ่หรือน้องเอ๋คัดแบบพรีเมียมให้ทุกสีให้ทุกใบนะคะ ด้านใน สวยงามมาก ช่องเสียบบัตรตรงนี้ก็ผลิตจากหนังวัวสีทองคำด้วยนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปคือสีเงิน 1,900 บาท ตัวสายสะพายยาวเนี่ยค่ะพี่ๆสายสะพายยาวตรงนี้นะคะ จะผลิตจากหนังวัวแท้ พี่ๆสามารถปรับระดับได้เลย สาวๆ รูปร่างสูงอวบหรือว่าสาวๆตัวเล็กนะคะ ก็สามารถปรับใช้งานตามความสะดวกได้เลย จะปรับเป็นสะพายยาวหรือว่า cross body นะคะดูความสวยงามสีเงินนะคะ ก็จะมีสีเงินสีทองเป็นสีพิเศษราคาจะอยู่ที่ 1,900 บาทเท่านั้น พี่ๆชอบสีไหนพี่ๆแคปภาพแล้ว inbox มาหาน้องเอได้เลยนะคะ รับรองว่าได้รับสินค้าแล้วถูกอกถูกใจแน่นอนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอด้วย แล้วเอจะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าหนังสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ